สวัสดีครับ ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับวัน ก่อนส่งร้านนะครับ เดี๋ยวจะมีเครื่องใหญ่เหลือเครื่องใหญ่ยี่สิบเอ็ดโล ตัวหนึ่งนะฮะ เครื่องใหญ่ยี่สิบเอ็ดกิโลตัวหนึ่ง <coughs> สวัสดีครับ อานนท์หยอดเหรียญนะครับ อานนท์หยอดเหรียญทดลอง ไลฟ์สดด้วย ตอนนี้กำลังทำร้านอยู่ที่ สวัสดีครับ อานนท์หยอดเหรียญนะครับ อานนท์หยอดเหรียญ ไลฟ์สดเลย ไลฟ์สดอยู่กำลังทำร้านอยู่ที่ ไม่มีเนื้อหาอะไรนะครับวันนี้ก็จะ ทำตัวใหญ่ยี่สิบเอ็ดกิโลให้จบนะครับ น่าจะเก็บปัญ
ผมเข้ามาก่อนผมไป
ครับครับผมครับ
สามแผ่น
ครับผมครับ ทำการบ้าน ท่านที่ทำการบ้านเกี่ยวกับการทำร้านสะดวกซักอยู่นะครับผมก็ชมวิดีโอไปเรื่อยๆว่า ขั้นตอนการทำ ขั้นตอนการทำร้านสะดวกซัก มีอะไรบ้างนะผมในมุมของช่างนะผู้ให้บริการ ด้านระบบชำระนะครับก็งานของผมก็จะเป็นประมาณเนี้ย มาเข้าหน้างาน เข้าหน้างานโดยมีลูกค้าทำ built-in ทำผนังรอไว้แล้วผมก็มา มาพร้อมกับเครื่องซักผ้าครับ แล้วก็มาเจาะเครื่องซักผ้าเขาอะครับ เจาะก็ได้ไม่เจาะก็ได้นะครับแล้วแต่ความต้องการของลูกค้า ในการ control เครื่อง ร้านนี้เป็นเครื่อง แอล จี สิบห้ากิโล ฝาหน้านะครับ ก็จะซักได้คล้ายๆ กับ เครื่องอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เลย มันจะ ตั้งเวลาได้เริ่มต้นที่ประมาณ ยี่สิบแปดนาทีสามสิบนาทีนะครับแล้วแต่ปริมาณผ้า ยังไม่มี เนื้อหาสาระมากมายนะครับเพียงแต่ให้โชว์โชว์การทำงาน ดูให้ดูการทำงานของช่าง ว่าเป็นยังไงนะครับ อืมมาละเดี๋ยวตั้งตรงไหนดี ท่านใดที่ได้มาดูเนื้อหาย้อนหลังนะครับ ก็ชมไปเรื่อยๆครับบรรยากาศหลังร้าน ตอนนี้ผมจะ connect กับ connect ตัว เครื่องซักผ้า อันนี้ได้ทำสาย connector ออกมารอแล้วนะ โอ้น้อง ทำงานมาตรฐานมาก ต่อ connector ออกมารอแล้วก็พันสายรวมกันไว้ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะใส่ บอร์ด ชุดบอร์ด Wi-Fi ชุดบอร์ดของ คิว อาร์ Payment นะครับใส่ในกล่อง แล้วก็เชื่อมต่อกับสายไฟ หลังเครื่อง ยี่สิบเอ็ด กิโลที่เราต่อออกมาแล้ว อันนี้เป็นระบบสัมผัสนะ ทำได้นะครับ ปกติ ลองทดลองไลฟ์สดดูนะครับก็จะมีไมโครโฟนสองตัวตอนนี้ผมอยู่คนเดียวเดี๋ยวรอน้องอีกคนหนึ่งมา ก็จะได้พูดกันสองคนก็จะมี เนื้อหาสาระให้ได้รับชมครับ แล้วผมจะทำอะไรเนี่ย <laughs> อ๋อหาชุดบอร์ดครับ ชุดบอร์ดโอเคเจอแล้วชุดบอร์ด ชุดบอร์ดที่ ที่จะใส่นะมันจะมีพร้อมปลั๊กเลย น้องเขาทำไว้แล้ว อืมทำมาแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเหลือแต่อัพเฟิร์มแวร์ว่าเฟิร์มแวร์ จะต้องแก้อะไรบ้าง เฟิร์มแวร์จะต้องแก้อะไรบ้างสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมขอพักก่อน